เจอกันเจอกันปักหมุดรอไว้แล้วใช่ไหมคะเจเชียวค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี น้องออยนะคะอุ้ยแต่ปีละครั้งนะได้เจอกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สินค้าดี Sunee Department Store นี่เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่า มาหรือยังคะนี่ไงมาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะคะ นี่เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้นะคะ เจอกันแบบนี้สินค้าดีก็จะรออยู่วันนี้ แบรนด์ของ อะไรจ๊ะ
Agency Jane
Agency Jane เรียกสั้นๆ AJ นะคะก็รู้จักกันดีสำหรับใครที่เป็นแบบว่า ลูกค้าประจำอยู่แล้วอะแต่ช่วงนี้ถ้าเป็นลูกค้าประจำต้องเข้ามานะคะเข้ามานะจ๊ะ ลืมเช็คเสียงน้องออยเลยนะคะ น่าจะดังอยู่นะคะ ไม่เป็นไรถ้าไม่ดังก็ทักมาบอกได้นะคะโซเชียล AJ มีอะไรขายบ้างอะ
มีเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแล้วก็แขนยาวแล้วก็กางเกง5 ส่วน7ส่วนค่ะ
ค่ะ ของผู้หญิงอย่างเดียวเหรอคะน้องออย
ของผู้หญิงค่ะ
อ๋อของคุณสุภาพสตรีนะคะของ AJ ช่วงนี้เรามีจัดโปรโมชั่น ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นยังไงคะ
ลด50%ค่ะ
ทั้งเคาน์เตอร์เลยเหรอ
ใช่
อุ๊ย ลด 50% เลยนะคุณลูกค้าโซเชียลเราเพราะฉะนั้นช็อปได้เลยค่ะตอนนี้เปิดออนไลน์แล้วนะคะแอดมินก็รอแล้วค่ะรอแล้วค่ะรอออเดอร์คุณลูกค้าอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตามไปดูกันเลยนะว่ามีอะไรน่าช็อปกันบ้างของ AJ นะเดี๋ยวให้น้องออยพาไปนะคะเอาตรงไหนดีก่อนจ้ะ
เอาเริ่มที่เสื้อก่อน
เสื้อนะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
อันนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นค่ะ
นี่ดูในหุ่นนะคะนี่สวย เชิ้ตแขนสั้นคุณผู้หญิงจะเป็นทรงแบบปล่อยๆเนาะไม่ได้แบบรัดรูปอะไรมากมายใส่แล้วก็สบายๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผ้านี่เหมือนผ้าฝ้ายเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันล้อพี่ว่าแล้วเชียวให้แอดมินแบบว่าซูมให้หน่อยซูมมาดูเนื้อผ้าค่ะเป็นผ้าฝ้ายอ๋อเนื้อผ้าฝ้ายแท้เลยค่ะแล้วก็เอามาย้อมสีเอาผ้าฝ้ายเนี่ยเวลาสวมใส่เนี่ย หน้าร้อนมันจะเย็นสบายมากเลยเนาะ
เย็นค่ะไม่ร้อน
ส่วนหน้าหนาวเนี่ยมันจะอุ่นมันจะปรับตามอุณหภูมิเป็นคุณสมบัติพิเศษของผ้าฝ้ายนะคะตัวนี้ราคาจริงอะเท่าไหร่
ค่ะ ราคาจริง1,190ค่ะลด50%เหลือ595
จริงราคาก็ไม่น้อยนะถ้าไม่ลด50%นี่ก็ ก็คิดอยู่นานแต่นี่ลดแล้ว
ใช่
ไม่ต้องคิดนานลดเยอะมากจ้า นี่ คือทั้งเรานี่คือราคาเดียวกันหมดเลยไหมคะน้องออยคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ค่ะบางรุ่นก็จะเหลือ450เหมือนตัวนี้ค่ะ
งั้นแล้ว นี่ ดู
จาก 900 บาทค่ะ
นะคะ 450 นะคะจาก 900 นี่คือครึ่งราคานะ 50% นะคะซาเชียลตรงเนี้ย นี่อันนี้จะเป็นลักษณะแบบเหมือนเชิ้ตยีนส์แต่เป็นผ้าฝ้ายเนาะ
ใช่
ผ้าฝ้ายใส่สบายนะคะเบาสบายดูดีมากเลยเราจะเอามาให้ดูแบบว่า เป็นรุ่นละตัว2ตัวแล้วกันนะน้องออยหยิบขึ้นมา
นี่ค่ะ
อย่างละ2ตัวกันไปเลย
ใช่
อย่างละรุ่นอย่างละ2ตัวไปเลย
นี่ค่ะ
นี่นะคะ นี่ลักษณะแบบนี้อุ้ยแบบนี้เหมือนชุดนอนด้วยนะใส่ไปเล่นใส่นอนได้ด้วยนะ
ได้หมดเลยค่ะ
ผ้าฝ้ายนี่มันแบบสบายนอนสบายเนี่ยเมื่อคืนนี้นะโอ้ยเหงื่อแตกพลั่กเลยค่ะร้อนมากเลย ร้อนจริงๆคิดว่าวันนี้ฝนจะตกแล้วนะวันนี้อึมครึมมากใส่แบบนี้ไม่มีเหงื่อนะคะแตกไม่ถึงเราจะมีเหงื่อแตกขึ้นมาแต่ว่ามันก็จะซับเหงื่ออะไรดีระบายดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่นอนก็ได้เนี่ยดี AJ แบบนี้ก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหม
สีม่วงสี
มีแบบอะไรอีกน้องออยเอามา
มีสีม่วงมีสีชมพูสองสีนะคะตัวนี้
นี่ไงอุ้ยแต่น่ารักจังเลยอ่ะ495 นะคะ
ใช่ค่ะ
ผ้าแบบ เบาๆใส่สบายๆอ่ะคุณลูกค้านี่
แล้วก็
อ่ะเลือกมาสักตัว2ตัวเป็นแบบพอเป็นตัวอย่างให้แบบว่าชาวโซเชียลหน่อยนะคะ นี่อันนี้ก็ทรงแบบทรงยีน ทรงผ้ายีนแต่ว่าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
ใช่
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ XXL เลยนะ
มีไซส์เล็กค่ะหยิบผิดจะมี
โอ้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ในเปรียบเทียบไหมคะไซส์ S กับไซส์ XXL โอ้แต่นี่คือคุณนี่คุณพ่อนี่คุณแม่
ไซส์
นะคะ <laughs> ใส่ด้วยกันโอ้มันก็เป็นเสื้อแบบเสื้อคู่วาเลนไทน์ได้นะพี่ว่าอย่างเงี้ยจะเข้าวาเลนไทน์แล้วก็ใส่กันได้เลยซื้อ2ตัวก็900ใช่ไหมอะไรไปเลยเสื้อคู่กันไปเลยค่ะ นี่ อ่ะเราไปต่อไหมคะตรงไหนอีก
มาต่อที่ฝั่งนี้นะคะ
เราฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเนาะ
ใช่ค่ะมีสองสีด้วยถ้าเป็น
ทรงเชิ้ตเนี่ยลายดอกโอ้ตายเข้ากับวาเลนไทน์อีกแล้วลายดอกอะ ดอกไม้อะไรเงี้ยให้กัน นี่ตัวนี้มันเป็นผ้าอะไรจ๊ะตัวเนี้ย
อันนี้เป็น cotton ค่ะ
อ๋อ cotton แท้ 100% นะคุณลูกค้าใส่สบายเหมือนกันนะผ้า cotton นะก็เป็นที่นิยมนะคะขอดูข้างหลังหน่อยสิข้างหลังก็มีจับจีบแบบเชิ้ตนะคะเวลารีดก็รีดจับจีบนิดนึงดูราคาสิจ๊ะ ราคาเต็ม
1,590ลด50%เหลือ795 ค่ะ
อ๋อ ลดเยอะลดเยอะ อ่ะเอามาดูเอามาดู ทีละตัวสองตัวมีอะไรอีกบ้าง นี่นะคะนี่ ก็ยังอยู่ที่ลายดอกอยู่นะคะคุณลูกค้า กระดุมก็สวยนะกระดุมเข้ากับสีเสื้อมากเลยอ่ะนี่ กลมกลืนกันได้หมดเลยค่ะกระดุม สวยลายสวยทุกอย่าง ลายนี่คือต่อลายแบบสวยเลยเนาะแทบจะไม่เห็นเลยอ่ะ เนียนกันหมดเลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยใช้เป็นภาพสามมิติได้ด้วยนะคะโซเชียลนี่ลองทำดูสิ <laughs> ลายขนาดนี้สามมิติแน่นอน <laughs> นี่ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง
แล้วก็จะมีรุ่นนี้ที่เป็นแจ็คเก็ตก็ได้
นี่ โอ้ยนี่ถ้าทางจะขายดีนะแบบเนี้ย
ให้ดี
เพราะว่ามันเป็นแจ็คเก็ตได้เลยอ่ะเก๋จังเลยอ่ะ ราคาก็เบาปกติแจ็คเก็ตมันตั้งโอ้ย1,000 2,000นะ
อันนี้
850เองเห็นไหมบอกแล้วเนี่ย ปกติเนี่ยคือ 1,700ใช่ไหมราคาเต็มอ่ะถ้าไม่ลด
ใช่ค่ะ
50% เนี่ยยังคิดยากนะคิดหนักอยู่850 บาทค่ะลดแล้ว 50% เป็นแจ็คเก็ตไปได้เลยเนี่ยเหมือนยีนเหมือนแจ็คเก็ตยีนสวยๆอันเนี้ย โอเคนะ850แล้วคือโอเคเลยแหละ
ใช่
อ่ะ
มีหลายแบบนะ AJ
เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะ เห็นไหมนี่มีเสื้อแบบเสื้อฮู้ด
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวก็มีนะ AJ อ่ะ
นึกว่าเสื้อคนขายดิ
หลากหลาย
มีหลายสีนะ
<laughs> นี่ค่ะ นี่ตัวนี้ก็ราคาเต็ม 1,190 ก็ลด 50%
เหลือ595 ค่ะ
จ้านี่นะผ้าก็อุ่นเลยแหละ อุ่นจนร้อนอ่ะ <laughs> ช่วงนี้ร้อนหน่อย
แต่หน้าตอนนี้ใส่ไม่ได้นะ ร้อน
<laughs> นี่ชอบสีชมพูไหมคะเห็นไหมเนี่ย น่ารัก สดใสวิ้งวังปิ๊งปังอันนี้อะไรชุดนอนหรือเปล่า
ชุดนอนค่ะ
ชุดนอน โอ้ยตายดูสิ ว้าว ชอบมากเลยค่ะชุดนอนขายแยกไหมน้องออย
ขายรวมค่ะ
ขายรวมเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยคุ้ม ตากล้องขายรวมนะคะ495 บาท
ใช่ค่ะ
ได้2ชิ้นเลยค่ะชุดหนึ่งเลยค่ะตกเท่าไหร่อ่ะ ตก200นิดนิด240 กว่าบาทใช่ไหมไม่ถึง250นะ
ใช่ค่ะมีแบบชุดเดียว
เฮ้ยคุ้มพี่กำลังหาอยู่นะแบบนี้ MC หาอยู่นะชุดนอนนะ
หาอะไรคะหาชุดนอนบ่
ชุดนอนค่ะเพราะว่าตอนนี้คือขาดแล้วขาดก็ยังใส่อยู่ทุกวันนี้นอนสบายสบายเสื้อเน่าๆเนี่ย ควรเปลี่ยนได้แล้วนะคะปีใหม่แล้ว <laughs> บอกตัวเอง เหลือตัวเดียวเหรอน้องออยนั่นน่ะชุดนอนนั่นน่ะสีชมพูอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วอ่ะเอายังไงดีอ่ะคิดหนัก
F จ้า F F
ไม่แล้วอันนี้มันดึงได้ใช่ไหมมันเป็น free size ใช่ไหม
เป็นใส่
รูดค่ะรูด
รูดได้ค่ะ
รูดแอดบอกให้รูดค่ะรูดเงินในกระเป๋าออกมาใส่เขาด้วยจ้ะ <laughs> ไซส์ M ก็โอเคแหละก็รูดเอา
กางเกงรูดซับ
ยังไงอะถูกจังเลยอะเนี่ยยังกลับไปตลาดนัดเลยนะถูกอะจริงๆได้ตั้ง2ตัวเนี่ยอ่ะเราไปต่อจ้ะ
ฝั่งนี้
น้องออยอ่ะมาฝั่งนี้บ้างนะคะ กางเกงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันจะเป็น 60%
ฝั่งนี้ก่อนกางเกง
ใช่
ขาสั้นกับประมาณ แบบ3ส่วน5ส่วนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เราก็ออกมาอุ้ยตายแล้ว
มีสองสีค่ะนี่
น่ารักอ่ะ อย่างนี้เห็นผู้หญิงใส่กันเยอะนะแบบเนี้ย สาวๆวัยรุ่น ใส่กันเยอะเก๋ๆกางเกงเท่าไหร่อะจ๊ะน้องออย
350ค่ะ
อุ๊ยก็โอนะราคามานี่แหละเพราะมันเป็นออกสไตล์แบบยีนค่ะ ออกสไตล์ยีนนี่ตัวหนึ่งมัน895ก็ลด 50% ก็เหลือ350นะคะ
ไม่ใช่50%กับ60ค่ะตัวนี้
อ่ะขาสั้นทุกตัวเลยเหรอที่ราคานี้น้องออย
ไม่ค่ะมีเฉพาะรุ่นนี้
อ๋อที่เป็นรุ่นนี้ใช่ไหม395นะคะโซเชียล
ถ้าขาสั้น 150%ก็จะเป็นพวก
นี่ไงสีสดใสก็มีนะ นี่ เป็นแบบสีออกฟ้าฟ้าเขียวเขียว สวยดีอ่ะดูดิ สวยๆเล็กสุดเท่าไหร่อ่ะ
ไซส์ M ค่ะ
ไซส์ M เหรอเล็กสุดเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่นี่จะเผื่อเลยเนาะเผื่อกินข้าวอิ่มเงี้ยไซส์ S จะไม่ค่อยมี <laughs> สาวๆที่บอกนี่ไงมากินชาบูอ่ะ กินชาบูแล้วก็ท้องฟุ้งไง ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนกางเกงแล้วต้องซื้อ AJ แล้วเนี่ยอยู่ใกล้กันเนี่ยนะคะประมาณ395เนาะ
ใช่ค่ะ
กางเกงเราก็ประมาณนี้ขึ้นลด 50% แล้วนะคะฝั่งนี้แหละเหมือนกันไหม
ฝั่งนี้เป็น5ส่วนค่ะ
กางเกง5 ส่วนใส่ชิวๆอ่ะ
5 ส่วน มี
นี่เวลา MC ใส่ MC สูง150เนี่ยก็จะเป็น9ส่วนไปเลยค่ะ
นี่ค่ะมีแบบนี้มี2หัว
<laughs> มันไม่ใช่เกงขายาวนะจ๊ะโซเชียลแต่ว่าคือฉันใส่แล้วมันเป็นอย่างนี้ <laughs> นี่แบบเขาตัวสูงเนี่ยคนนี้ก็เป็นนางแบบได้เลยเนี่ยน้องออยเนี่ยใช้เลยเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่คือถูกต้องค่ะ อันเนี้ย ตรงปก ตัวนี้ <laughs> MC ไม่ตรงปกค่ะอย่าเชื่อ5ส่วน
ห้า
ปกติ 1,190 เห็นไหมราคาเนี่ยไม่ธรรมดานะ AJ ก็ลด 50% แล้วจ้าติดป้ายใหม่
95ค่ะ
595 595 ไปเลย
ก็จะมีทรงนี้ด้วยนะ
ทรงนี้ก็ดูแบบใส่แล้วแบบสบายๆดีนะดูปล่อยๆผิวๆดีอะ เนี่ย อันนี้อะไร3ส่วนใช่ไหมแต่เนี้ย
ใช่
เนี่ย3ส่วนฉันใส่ก็เป็น5ส่วนเห็นไหม เนี่ย <laughs> คือส่วนมันจะผิดไปหมดเลย
<laughs>
<laughs> นี่อันนี้3ส่วนนะคะจะเชียว เนี่ย อ่ะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่
795
795ลดแล้วนะ 50% แล้วนะ
ใช่
หมวกล่ะน่ารักจังเลยเห็นหมวกแวบๆเก๋มากหมวกก็เก๋
หมวกก็มีค่ะ เหลือ 345บาทค่ะ
อุ๊ยก็โออยู่นะราคาเนี้ย345นะคะลดแล้วค่ะปกติมัน694นี่
อันนี้ลดแล้วเหรอคะเนี่ย
ลดแล้วค่ะแอด
แล้ว
<laughs> แอดบอกอย่าหันให้อีกหน่อยสิราคา <laughs> ลดแล้วลดแล้ว AJ เนี่ยของดีนะ ลดหนักขนาดนี้ต้องมา
ไปฝั่ง7ส่วน
เราไปดู ฝั่งกันด้านนู้นนะคะแอด นี่ค่ะ กางเกงอีกแบบหนึ่งนะคะตัวนี้นี่ไงเจอไซส์ S แล้วดีใจมาก เนี่ยไซส์ S มาแล้วค่ะ
ใส่นอนใส่เที่ยวอ่ะ
อันเนี้ยราคาเต็มมัน 1,990 อ่ะ
เหลือเท่าไหร่
1,950
เหลือ 995
นี่เลย 995ก็แบบครึ่งราคาหันให้เลยราคา
อันนี้ราคา5 ขวบ มีหลายแบบหลายสีให้เลือก
ไซส์ S นี่เหมือนจะหายากเนาะ
ใช่ค่ะบางรุ่นก็ไม่มี
ส่วนมากจะเป็น M เนี่ยมันเพิ่งจะมีบางรุ่นตรงเนี้ย นี่ค่ะเป็นออกอันนี้ยีนเลยเนาะตัวเนี้ย
ใช่
ผ้ายีนเลยค่ะของ AJ ก็มียีนอยู่นะ ใส่สบายๆให้เป็นเอวยืดแล้วก็รับสะโพกนะคะเป็นสะโพกก็จะแบบขยายให้เลยตรงเนี้ย
ใช่
ก็ใส่แบบสบายๆไม่ต้องรัดมากอึดอัด ยีนตัวเนี้ย เท่าไหร่อาจารย์น้องออย
795ค่ะ
ผู้ตายราคาโอเค สำหรับยีน เนี่ยมีหลายสีนะคะมีหลากหลายสี
มีหลายสีค่ะทรงนี้
ยีนของเราดู3สี
แบบลายก็มีนะคะ
นี่ค่ะ ลายๆก็มีนะคะผ้าก็ดีนะคะ ผ้าก็ลื่นลื่นสบายดีใส่สบายดีค่ะผ้า โอเคมากเลยจ้ะ มีไหมจ๊ะ
มีสีดำ
จะโปรโมทอะไรอีกไหม สีดำเจอไซส์ S และสีดำดีใจ นี่ <laughs> สาวๆตัวเล็กก็เยอะอยู่นะ
สีดำสีกรมค่ะใช่
นี่อุ้ยก็สีกลมก็สวยนะ สีกลมสวยอ่ะ ชอบสีกลม ผูกได้ด้วยนะคะ เป็นแบบว่าผ้ายืดแล้วก็เอวยืดแล้วก็ผูกได้ด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะไปต่อไหมมีตรงไหนอีกจ๊ะ
มีสีครีมด้วยค่ะ
นี่อันนี้ก็จะสีแบบออก กากีจางๆหน่อยนะคะ795 เนาะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยถ้าเป็นแบบกางเกงขาประมาณเนี้ยก็จะ795 บาทนะคะคุณลูกค้า ไปต่อตรงไหนดีจ๊ะ
ไปแจ็คเก็ตก็ได้ค่ะ
ไปดูแจ็คเก็ตกันค่ะ AJ มีแจ็คเก็ตด้วยนะ
ยังไม่ถึงตัวนี้ค่ะมีแจ็คเก็ตตัวนี้
นี่ ออกแนวแบบว่าเห็นไหมเดินป่า อุ้ยสวยนะแจ็คเก็ตเขาสวยนะ AJ อ่ะ สวยนะ
มีสามสีจ้า
ดูเก๋ดิ เนี่ยมันคือมันเป็นซิปด้วยค่ะมันเป็นซิปด้วยแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่ติดเป็นกระดุมได้ด้วยก็กบซิปไปคือได้2สไตล์ว่างั้นเถอะนะคะเนี่ย
ค่ะ
สีนี้กำลังฮิตมากแล้วอันนี้มีฮูดด้วยจ้ะนี่
ตัวนี้แหละสวยละ
ตัวนี้สวยเลยตัวนี้ เล็กสุดเท่าไหร่อ่ะน้องออย
ไซส์ M ค่ะ
ดูสีนี้มีแต่ไซส์ M ไซส์ M อ่ะก็ใส่เบาๆสบายๆแหละตอนนี้
ใช่
เดินป่าเดินเขา ว่ากันไปเดินห้างก็ได้ได้หมดแหละตอนนี้ดูราคาหน่อยสิ 2,300 เลยนะ ราคาเต็มอ่ะ 2,390 เลยนะคะ แต่ลด 50% แล้วก็เหลือเพียงแค่ 1,195 บาทเท่านั้นค่ะ โอเคเลยแหละ ผ้าก็สวยดูดี ใส่สบายแล้วเบาด้วยนะ เป็นแจ็คเก็ตที่เบา
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าหนักเวลาใส่ว่าปกติแจ็คเก็ตที่แบบ ที่เรา ใส่ทั่วไปมันจะหนัก ซักทีนี่อุ้มน้ำเนี่ยโอ้โห เหนื่อยมากเป็นการซักผ้าที่เหนื่อยที่สุดค่ะ แต่ว่าอันนี้คือมันเบาเนี่ยนี่สียีน สียีนก็เป็นแบบยีนบางๆเบาๆ ใส่ในช่วงหน้าร้อนกำลังดีแต่ตอนนี้กันแดด นี่มีกระเป๋าด้วยจ้า ดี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 
ค่ะ
อันนี้ก็สวย รุ่นนี้ก็
เป็นชุดกระโปรงค่ะ
เป็นแบบแสกนะเนาะ
ใช่
ลักษณะแสก มันก็จะมีสายอันนี้ให้ด้วยนะคะ เวลาอยากจะเราจะเข้ารูป รัดผูกโบให้เข้ารูปไปเลยก็จะสวยได้เลยนะคะ ชุดแสกปกติ 2,790 นะคะ ตอนนี้ ก็ลด 50% แล้วจ้ะ 1,395 50% แล้วนะ สวยอยู่นะ ดูในหุ่นดูในหุ่นค่ะ สวยเลยค่ะ แอดมินถ่ายในหุ่นให้ดูหน่อยค่ะ แอดมินเรากำลังปักหมุดเนี่ย <laughs> นี่ ถ่ายแต่ <laughs> คือมือหนึ่งก็ถ่ายมือหนึ่งก็พิมพ์นะคะตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะแอดค่อยไปปักหมุดทีหลังก็ได้ค่ะแอด <laughs> โอเคหมดยังจ๊ะ
หมดแล้วค่ะ
น้องออยจาก AJ อย่าลืมแวะมาหาออยได้นะ ซาโตเชียลเดี๋ยวมากลับมาที่เดิมของเรา ให้เห็นป้ายเราตรงเนี้ย สำหรับ AJ ก็จัดโปรโมชั่นมาเหมือนเดิมจ้ามาเหมือนเดิม จัดโปรโมชั่นอยู่ที่
50%ค่ะ
50% แล้วก็เราอยู่ตรงไหน
เหมือนจะ ตรงหน้าชาบูนี่ค่ะ
ชั้นหนึ่งเนาะ
ใช่
ใครที่แบบว่าหิวหิวมาก่อนมาตรงชาบูมากินข้าวก่อน มาโอชิราเมงกินข้าวก่อน
ใช่
อิ่มแล้วก็ชิคชิคชิลชิลเดินมาช็อป AJ Energy Jane ของน้องออยได้เลยนะคะ
จ้า
รออยู่แล้วสินค้าก็หลากหลายนะโดยเฉพาะของคุณสุภาพสตรีเนี่ยมีเยอะเลยแฟชั่นนะคะ ให้เลือกสินค้าก็ดี ราคาก็โดนนะคะ เพราะว่าลด 50% ลดเยอะมากๆเลย
ค่ะ
โปรโมชั่นถึงวันไหนจ๊ะ
ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
หรอโอ้ดีดีดีเงินเดือนออกก็มาช็อปต่อได้นะคะเราวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัสหน้า เป็น อะไรนะ
ป้าป้า
มันอยู่ในเนี้ยมันติดที่ปาก <laughs> ขอบคุณแอดมินป้าป้าค่ะสินค้าผลิตภัณฑ์ ของเด็กๆใช่ไหมคะ ชั้น2
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
เจอกันแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปชั้น2กันนะคะในวันพฤหัสหน้าค่ะจะเชื่อวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ